ได้ท่านลุง
อ่ะ
แล้วก็คิดต่อว่าเรา
มาแล้วไหมคะองค์หญิง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าองค์หญิงจะสู้ให้สุดฝีมือเลยนะพี่คะมาไหมคะ
หลบก่อน
ทำไมล่ะ
นี่ ตั้งใจซ้อมกันเข้าใจไหมเข้ามาจะได้รีบกลับกันมาเร็วเข้ามา
องค์หญิงต้องเบามือให้ผมฉันหน่อยนะพี่คะ
เข้ามาเถอะนะเอ้ย
เบาๆสิเพคะองค์หญิง
มันใช่แบบนี้ได้ไงแบบนี้
น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ
ทางนี้ นี้
เอ้ยเงี้ยเหรอคะ
เอ้ยดีๆสิ
อ่า
ให้มันตั้งใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงตัวเลยดีกว่าท่านลุง
สิอย่าเพิ่งเล่นแบบนี้สิแน่
เดี๋ยวค่อยซ้อมดิ
โอ้
เอ้ย
ได้ยินเสียงปรบมือจึงได้หันไปมอง
เก่งมากๆเลย
ใครอะไม่รู้จักเปล่า
พี่รู้จักหรือเปล่าว่าเป็นใครไม่รู้จักเลยคะ
ผมฉันไม่รู้จักเพคะ
นี่พวกท่านทั้งหมดเป็นใคร อ๋อ แต่ดูจากการแต่งตัว เราก็พอจะรู้ ว่าเป็นพวกไพร่สถุนสกุลต่ำ
เออ โอ้ รู้ได้รู้ได้ไงว่าเราเล่นไพ่อยู่ใต้ถุน
นี่
เนี่ย
พี่
และรู้ซะด้วยนะว่ามีทุนต่ำ
เขาด่ามึงอยู่
เราต้องขอโทษแม่นางด้วย ที่ทำให้แม่นางต้องตกใจ พวกเราทั้งสี่คนเป็นคนป่าเราเอง
อืม
คนป่า
ให้นามว่า นานยม
เราเองให้นามว่าหนานถูก
เราหนานผิด ส่วนเพื่อนเราหนานป้อง
ส่วนเรา ก็
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเหนื่อยขึ้นนะ
เออ
พอดีว่าท่านลุงของเราเนี่ย มีอะไรอยากจะชี้แนะแม่นางสักหน่อย
ขอชี้แนะสักหน่อยเถอะนะแม่นางทั้งสาม
ว่ายังไง
ดูจากการจับดาบของแม่นางทั้งสองคนเมื่อกี้แล้วเหมือนการจับตะหลิวทำกับข้าวเลย
นี่ เงียบเลยนะ
ทำไม
แกพูดอย่างนี้เดี๋ยวฉันปั๊บ
ระวัง
อะไรอะ อะไรวะ
เตะรวบขา
มึงจะเตะลวกขามึงพูดอย่างนี้
อะ
แม่งพูดอย่างนี้เดี๋ยวปัด
อะไรอะ
อะไรอะ
ไม่รู้
เอ้า
ทำเป็นเพื่อนมัน
มันมีอะไรแหกๆนะเมื่อกี้นะ
นี่พี่
เพคะ
ช่วยแนะนำให้เขารู้จักหน่อยสิจ้าผู้หญิงนั้นเป็นใคร
ได้เลยเพคะนี่พวกท่านทั้งสี่
ว่าไง
จะบอกอะไรให้นะผู้หญิงที่ยืนสวยๆอยู่ตรงนี้มีนามว่าอุรสาเป็นราชธิดาของพระองค์คุณสงครามอย่ารู้ไว้ด้วย
ฮะ
นี่ไง ตัวรางวัล
ตัวรางวัล
ที่ชื่ออีใหม่อีใหม่อะไรอะ
เฮ้ย มันผ่านไปแล้วไม่ต้อง
ไอ้จิ๊บหายเอ้ย
ท่านลุง
เอามานี่เอาไหม
ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว
เออ
เดชยมเนี่ย จะเริ่มซ้อมแผนจัดการทุกอย่างเลยและสยมเนี่ยจะเข้าไปถามว่า
พูดนะ
ไหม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 
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย นี่น่ะเหรอ
หลอกลวงคนดู
ราชธิดาของขุนสงคราม กษัตริย์แห่งแผ่นดินเชียงราย ข้าหนานยมเนี่ย ได้ยิน แต่เสียงร่ำลือ ว่าราชธิดาอุรสา มีพระพักตร์ มีสิริโฉมที่งดงาม ไม่ว่าชายใดได้พบเห็น ต่างก็ต้องหลงรักไปตามๆกัน นอกจากจะเป็นหญิงแล้ว ฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน ก็ไม่เป็นรองใคร แม้แต่ชายชาตรี ยังต้องพ่ายแพ้ ยอมสยบ ต่อราชธิดาอุรสา เหมือนกับเราหนานยงคนนี้ ที่ไม่ ไม่ทันตั้งตัวและไม่คิดมาก่อน ว่าจะได้มาเจอกับราชธิดาอุรสา เนี่ยดูสิตอนนี้เนี่ย เรา ถึงกับกลัว กลัวจน เสียงหายหมดแล้วเนี่ยกลัวมากเลย
โอ้ย ไม่เกี่ยวกับกลัว
พอใจไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เราเป็นหวัดลงคอ
น่ากลัวให้ตะลุง
กลัวจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วอ่ะ
เราบอกให้หยุดไง ปากของท่าน
อย่างนี้เหมือนไม่กลัวเนี่ย
บอกว่ากลัวเรา แต่สายตาและท่าทางของท่านมันดูหมิ่นและก็เยาะเย้ยเราชัดๆเลย กล่าวสิ ถ้าหากว่าท่านแน่จริง เราอุรสา ขอท้าสู้กับท่านท่านจะว่ายังไงฮะ
กล้าเปล่า
อุรสา เจ้าจะสู้กับเราหนานยม
ใช่ ทำไมฮะ
และถ้าหากว่าเราชนะเจ้าล่ะ
ท่านต้องการอะไร
บ่นเลย
ก็ว่ามาเลย
ถ้าอย่างนั้น เราขอนี่แล้วกัน
เออโอ้โห
อุ้ย
หลายจริงๆ
อะไรอ่ะขออะไรมาโดโดเดเดอะไรนะมาตั้งโดตั้งโดอะไรอ่ะ
เอ้ย
เจ๊
อืม
เจ๊ก็ตีโพยตีพายรู้ไงว่าอย่างเงี้ยคืออะไร
อืม
อืม
ก็ไม่รู้ว่าอะไรอะแต่มันก็มันมันทุเรศมันน่าเกลียดมันเนี่ยมาตั้งโดตั้งโดอ่ะ
ถ้าเจ๊ไม่รู้เจ๊ไม่ต้องพูดเลยไปเงียบไปเลย
อ่ะแล้วมันคืออะไรล่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูนึกมึงจะอธิบาย
อย่างนี้ไม่รู้แต่ว่าอย่างเงี้ยรู้
อย่างนี้คือ
ลิโพ
ไม่เกี่ยวกัน
ง่วงใช่ไหมล่ะ
ฮะ แม่ เรียกผมแม่ครับ
อะไรอ่ะ
นะ
เรียกผมเหรอ
ใครเรา
แม่เขาเรียกกู
มึงรู้ได้ไงว่าเขาเรียกมึง
ก็เนี่ยหัวนิ้วโป้ตีนเขาชี้มาตรงหน้ากู
เขานั่งเฉยๆ
ยังไม่รู้เราเอาเก้าอี้คนเดียวสองตัวเลย
เฮ้ยฮะเขาเรียกตาแซกตีน
เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
เออจะขอนู่นขอนี่ไปขอตรงไม่รู้แล้วพูดมาก
เออ
อ่ะ
ลิเกเขาก็ยืนกันทำไมมึงนั่งทำไมอะ
ใครนั่งวะ
ลิเกที่ไหนอะฮะเขาก็ยืนกันทั้งนั้นแหละ มึงเป็นน้องบีเอ็มไง
อ่ะ
เออกินแหลงคนอื่นมึงกระโดดทำไม
ซนจริงๆเลย
ซนมาก
ออกมาดูหน้าเดี๋ยวนั่งมึงเดี๋ยวก็โดดมั่ง หายไม่ทำอะไรเลยไอ้เหล่า เหล่านี้มันหล่อเนาะ นี่มึงเคืองอะไรขนาดนี้เนี่ย
เบล พี่เขา ถามว่าเบลเรียกเขาเหรอ
นะ
ไหนอะ
น่ะ
ผมไม่ได้เรียกเขาหัวหน้า
ตัวเองชี้เขาน่ะ
หัวหน้าผมชี้ไปข้างหลัง หัวหน้าไม่ได้ชี้อะไรข้างหน้าเนี่ย
พูดจาไม่รู้ความ
เรียก เอาไม้ชี้
เอาเถอะ แต่ถ้าหากว่าเราชนะท่าน เราไม่ขออะไรมากหรอกนะ เราขอแค่
ขออะไร
ตัดหัวท่านก็พอแล้ว
โอ้ตายอ่ะตายอ่ะ
เข้าใจไหม
ก็ได้ อุรสาแล้วแต่เจ้าเลยก็แล้วกันแต่ว่าการประลองครั้งนี้เนี่ย เราจะใช้ผ้าเพียงผืนเดียวเท่านั้น ส่วนเจ้าอยากจะใช้อาวุธอะไร ก็ตามใจ ท่านลุง ขอผ้า
เอาผ้าหน่อย
ผ้า
ไปเอาผ้ามา
นี่แค่ผ้าผืนเดียว
และสอนรามเสียงแห้ง
เจ้าอะไรมา
มาแล้ว
พรุ่งนี้กูต้องเป็นคนเล็กเองแน่เลย
หยุดพูด
เล็กมากๆ
มายืนทางเย็นเย็น
เป็นคุณเล็กมากๆ
ไม่อยากข่มเหง ผู้หญิง ไม่อยากยุ่งกับคนหญิง
ดีนะ
มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งเหยิง
พูดจาอะไรก็ไม่รู้
ถ้าหากจะคิด บังคับเราขอรับคำท้า เรา จะใช้ ผืนผ้าเพราะเมตตา คนเลิ
ก็แค่ผ้าผืนเดียว
ง ให้เธอเลือกอาวุธ
โถ
ใช้ ให้สุด ฝีมือ
เข้ามานะ
ถ้าแพ้ท่าน ยอมนับถือ
ถูกเหรอ
ยอมสิ้นชื่อสิ้นเชิง
หยิบอาวุธมาเลย
ถ้าแพ้เธอ
อะไร
ยอมรับ ยอมเอ้ยเธอจับเราฆ่า
สงสารผู้ชายใจกล้าจะยืนน้ำตาไหลจัง วันนี้ จะสอนคนหญิงที่เห็นผู้หญิงเป็นแมว
ให้เขา
หากไม่สอนเสียมั่งแล้ว เจ้าคงไม่แคล้วคนหลัง วันนี้จะสอนความรู้
ระวังตัวไว้เลย
ให้กับเจ้าหนู ระรัง
หยิบอาวุธมาเลย
ผ้าเหรอ สยมจะประลองแล้ว
ไปมากไป
จัดการให้เต็มที่เลยพระท่านหญิง
และแล้วการต่อสู้จึง
ยังไงก็แพ้เราอยู่แล้ว
ขอบใจท่านลุง
ก็มึงไม่ให้เขา จะหาย
ยักแย่ยักยันเขาจะรู้ไหมเล่า ทำอะไรสำเร็จบ้างเนี่ย
กูเป็นน้องมึงได้ยังไง
นี่
ใจเย็นสิ
แค่ผ้าผืนเดียวจะอะไรมาสู้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครเก่งกว่ากัน
ก็ดี
ฟันให้โดนเถอะ
เข้ามา
อย่าให้มันดูถูกเราง่ายๆพระท่านหญิง
ฆ่ามันตาย
แทงเลยไปเลย
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
จะทำอะไร
จะฟัน
ฮะ
ผ้าผืนเดียวจะสู้
โอ้ย
เฮ้ย
โถ่ยังสู้ไม่ได้เลย
อ่า
เอ๊ะ
อะไร
ไหนอะไรให้อาหารหมาไง
และสอนรามเสียงแห้งพรุ่งนี้กูต้องเกี่ยวกับปอยเนี่ยเครียดจัง
โอ้โห เกี่ยวจังเลยเป็นคุณเล็กมากๆนะ
ปอยจะเสียงแห้งไหมล่ะ
เข้ามา
เอ้ยจะไป
แรงดีๆไหมคะคุณหญิง
กูจะได้ไม่
อุรสา
ฟันไม่โดน
นี่เอาจริงหรือยังเนี่ย
นี่ท่านหลบทำไมล่ะฮะ
อ่ะ
ไปลมอยู่ได้
ลมงั้นเหรอ
ไม่หลบก็โดนเนี่ย
และแล้ว เพลงดาบ สุริยันจันทราต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าล้อมดาว
หัวหน้าจะฆ่ากู
ก็พอเขา
หัวหน้า
พอมึงบอกว่าจะเป็นคุณเล็กอะ
หัวหน้าจะฆ่าผม
ปล่อยแล้วนะ บอกให้ปล่อยไง ปล่อย
กินอะไรมา
อุ้ย อุ้ยกินมะม่วง
อื้อหือ
ก็ดีกว่าทุเรียนไหมล่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
ปล่อยนะ เฮ้ย
อุรสา
ปล่อย อะไรอ่ะ
นี่ถูกจับตัวแล้วเนี่ย แบบนี้ใครแพ้
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้มัน มันเหมือนเสมอกันหรือเปล่า
เสมออะไรเล่า
ยังจะเสมออีกเหรอฮะ
มันสูสีสูสีอยู่นะ
ปล่อยแล้วได้แล้วอึดอัดไปหมดแล้วนะ
ถูกจับตัวขนาดนี้แล้วเนี่ย
มึงเข้า มึงเข้าไปทำ
เข้ามาดูใกล้ๆเนี่ย
โอ้ย
ใกล้ไป
นี่มัน แรงเยอะจัง เจ้าอะไรเหรอฮะ ก็พูดมาสิ
เอ้าก็ตามสัญญาไง
ก็บอกไม่รู้เรื่องอีก
เนี่ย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 
นั่นไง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 
อืมอืมขอขอเผื่อมาสองนี่
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โห อะไรเหรอฮะ พูดมา
พูดได้ไหม
มันไม่ขนาดนั้นปะ
พูดได้ไหม
พูดเลยครับคุณกัญชัย
ไม่เกี่ยวกัน
มันไม่ขนาดนั้นไหม
เอาหญิงได้ไหมเอาหญิงให้
พูดออกมา
และกินคนเดียวด้วยไม่ชวนเรากิน
ได้ไหมเอาหญิงให้ เอาหญิงให้ไม่ได้หม่อมฉันให้แทนนะเพคะ
เออ งั้นไม่เอาก็ได้
ฮะ
งั้นไม่ต้องก็ได้
เออเอาก็ได้
บอกมาจะเอาอะไร
ก็นี่ไงเนี่ย
นั่นไง
ก็อะไรเล่า
เนี่ยหอมแก้มไง
วะ
อ๋ออย่างเงี้ยคือหอมแก้ม
ทีนึง
โอ้ยหอมแก้ม
เขาขอ หอมแก้มทีเดียว
ก็ได้ หอมก็ได้ จะทำดีๆก่อนได้ไหมมันอึดอัดไปหมดแล้ว อืม
ใกล้ทำ มึงใกล้ทำไม
พรุ่งนี้ลาวันนะ
ลาทำไมล่ะ
เอ็กซเรย์สมอง
และใครจะเป็นคุณเล็กมากๆ
อาจจะมีเล็กกว่ากูนะ
อ่ะอ่ะ
หอมแล้วเอ้า
บี
ชื่อ
หอมได้ไหมเนี่ย
บีเอ็ม
หอมเลย
แค่นี้
หนึ่ง
ช้าๆนะ แช่ไว้ด้วย
อืม
หอมแล้วจุ่มไว้
อืม
สอง
จุ่มเลยเหรอ
หายเมื่อกี้ยังห้ามกูอยู่แมมแมม มึงบ้าปะเนี่ย
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ย
ด อะไรล่ะ
นี่ไม่ต้องใช้ไม้ประดับ
ลิเกเลิก ไม่ต้องไหว้ใครแล้ว
ต้องตบไปดังซิม
แปะ
ชอบ
โอ้หัวเราะมุกหัวหน้าโอ้โหดู
นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
เป็นยังไงบ้างอุรสาเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เราไม่เจ็บแล้ว
ฝีมือของเราดีหรือเปล่า
ก็ดีนะสิ
จริงๆแล้ว
แปลกใจจริงๆเลย
อุรสานะก็มีฝีมืออยู่แล้วนะถ้าหากว่าอยากจะ
ฮะ